จังซี่ล่ะอืม
เขามายามเลย
ก็ คันพี่น้องป้องไปบ่ตายก็บ่ได้มาร่วมกันเนาะเฮาก็ได้เนาะมันก็จังไดล่ะอ่า
แม่น
เฮาก็ยามนี่ล่ะเฮามาหากันเนาะ
จ้า
อ่า ว่าว่าล่ะธรรมดาบ่เป็นหยัง ซอยกันไปซะละ
มาแต่แม่ใหญ่กำเสียพุ่น
มื้อนี้เป็นมื้อที่สามมื้อเลยน่ะ
แต่มาเมื่อวาน
มื้อมื้อที่สี่
มาเมื่อวานบ่มีคนอยู่บ้าน
เจ้
จ้า
โอ้โอ้
ปล่อยเป็ดปล่อยไก่ไว้ปล่อยเหี้ยนปล่อยซานปล่อยหมูปล่อยหมาไว้นั่นล่ะ
อ่า ก็ซอยกันไปซะละบ่เป็นหยัง
จ้า
ก็สิไปรับหลานเลิกโรงเรียนพุ่นล่ะแต่ว่าหั่น ต้มหน่อไม้ไว้หัน สิไปเจียหมาเจียหยังก็ซื่อดอกแต่ว่ากลับขึ้นมาหาให้เก่าหั่นล่ะ
มาอยู่กับยายได้ลูกอยู่คนบ่
สองคนตัว
แก
มันไปโรงเรียนเบิดและล่ะ
ใหญ่แล้ว
โอ้อันนั้นหลานไปโรงเรียนน่ะเขาไปทำงานขอนแก่นลูกเต้าน่ะทำงานขอนแก่น
โอ้
<laughs> โอ้ย
ตายบ่ ไม่ใช่ดาว ตายบ่ แม่พระเจ้าดาวเปิดบ้านมาถึงบักบอกมาถึงบักดาว
มื้ออื่นเพิ่นก็สิ ได้ไปพี่น้องทั้งอุดรก็มาเด้อล่ะ อ่าจากอุดร ก็ย้ายนี่เราก็ย้ายไปอุดรก็โดนแล้วล่ะ แต่ว่า ย้ายกลับขึ้นมา
จะเลิกจะใส่ดีนะจะใส่ของแม่นั่นสิ ป้า โอ้ยแหลกดีพวก ใส่ ถ้าใส่ดีแล้วก็ต้องใส่บักนาวมันขากันเลย แมน ว่าเป็นแก้ว
ตะกี้ ตะกี้พ่อฉันนี่เอิ้นยายนี่เอิ้นอีเด้
เจ้
อีอีดำอีกำ ฉันเลยว่าเออเฒ่าแล้วก็เอิ้นเพิ่นอีดำอีกำฉันว่าจั่งซี้ดอก
เออ อืม
ต้องเอิ้นเพิ่นแบบว่าเอิ้นยายเอิ้นแม่ภาพแม่ดาไปจั่งซั้น
อืม
เราเลยเอิ้นเอิ้นเอิ้นยายเอิ้นยายกำยายพระยายดำ ที่เราเอิ้นแต่อีเด้
เมื่อคืนก็มาอยู่ประมาณสี่ทุ่มกลับเมื่อคืนนี่ก็ได้
โอเค
อ่า
มื้อแลงก็เรามาคือเก่าล่ะข่อย
มามามาเก่าล่ะพี่น้องกันก็มาเก่าล่ะ บ่มีพี่น้องก็มาล่ะพี่น้องเฮาบ้านกันก็ถือว่ามาให้เก่า อ่าเขาว่าเป็นไอ้ ตายแล้วมันก็เลี้ยงบ่ได้หรอกก็มาซอยกันให้เก่าล่ะ
แม่น
บ่ได้เกี่ยวกับว่าพี่น้องบ่พี่น้องหรอกมาซอยกันให้เก่า
จ้า
เออ อืม
ไม่จะทอดเลย อันนี้
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี อ่ามื้อนี้ก็เป็นงานศพเนาะ อ่ากลับมา ฟักเนื้อ เนื้องัวเนาะบ่แม่นเนื้อหมูเนาะมาฝากซอยกัน ก็หลายคน อ่ามีแต่ผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อมาฝากเนื้อ สำหรับ เอฟ ซี สิเข้าเบิ่ง ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี อ่าทั่วประเทศเนาะ บ่ว่าสิเป็นต่างประเทศ
ไล่สุดแล้ว
บ่ว่าสิเป็นประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆ คลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพิ่นเบิ่งซื่อๆเด้อ อ่าสวัสดีครับ